สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนจ้า มื้อนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องเนาะจ้า มา ยามต่งกับพี่น้อง โห จนเต็มเลยตัวนี้กระปู ภาพอาจสิบ่ชัดเนาะค่ะพี่น้อง เอาถุงเนาะค่ะครอบไว้ โทรศัพท์จะเปียก ฮึ ปาด ปื๊ดปลาดุกแหม ปื๊ดพี่น้องปลาดุกจ้ะ คือตัวใหญ่แท้ ปาด นี่ค่ะ โอ้ ทั้งนี้สาวพระเดชไปเลาะจับเอานำทาง ได้แมงดา ปาด ถือให้แหน่ ให้ได้บ่ พาไปเบิ่งผลงานอยู่เถียงค่ะ ฝนมาแฮงกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ยามต่งคือเก่าแล้วค่ะยามมื้อแลงค่ำๆ มาค่ะ จะพาไปเถียง นี่ค่ะ ผลงานค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ ปลาลงต่งเด้อค่ะ ก็จะมีปลาอันนี้ จับนำทางก็มี อันนี้ ยามรอบนี้จ้ะนี่ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกยักษ์ นี่จ้ะ ปลาเข็ง แมงดาก็มีเด้อจ้ะนี่ ไต่เอานำทาง กระปู มันสิบ่แหย่กันบ่ แบ่งออกบ่หรือจั่งใด เทใส่เบิดนี่ ปื๊ด
ที่ปลามันอัน
อ๋อ
ไม่
ปาด ตายปลาดุกหยังคือลงหลายแท้อะ ปื๊ด ปลาเข็งแหมจะเป็นแม่ใหญ่ ปาด อีพ่ออีแม่แหม ปลาดุก คือโพดแท้ ปื๊ด เบิ่งค่ะพี่น้องรอบนี้จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่
ปลา
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
กัดกัน
สิบโตอยู่บ่
กระปูอะ
แม่นกระปูมันหลาย มันบ่มีอันนี้ ไว้
ลวกแบบนี้ลวกไปเลย
ลวกไว้ก็บ่ได้ น้ำปลาก็บ่มี โอ๊ย น้ำแกงก็ท่วม อิหยังติดกระปู ปลาดุกนี่มันออกจากสาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาดุกเลี้ยง มันบืนออกค่ะ แยกกะปูออก โอ้ เสียดายเดะ น้ำแก่งก็ท่วม เอาตัวรอดเอา แต่ว่าตายก็ตายบ่หลายดอกว่า กะปู เบิดปลาดุกแหม โพดโพบักม่วงบักแตง ตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้ปลาดุกหยังนี่
เออบ่มี
ดุกนา บ่คือเป็นจั่งซี้
เป็นเรื่อง เดี๋ยวเพิ่ม
ไข่บ่ท้อง มันพุง
มันเป็นแบบก็สิดี
<coughs>
ก็เป็นสิหลอดเนาะ
จะเอาปลาดุกออกบ่ จะเอาปลาดุกขังใส่หั้นบ่ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ ตอน ตอนแรกแยกออกจ้ะ บ่มีหม้องใส่แล้วค่ะ เต็มแล้ว อยู่นาอุปกรณ์บ่ครบเด้อจ้ะนี่
อาหารมันก็สิ ลอยหากันบ่ ใส่กระสังนี่ มันก็มีบาทเบิดบ่ ไปใส่กระสังก็สิบ่บาท
บ่มีหม้องขังแล้วแหม เต็มเบิดเลย ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน
กระสังมันบ่ได้ลอยนี่ มันนอนเหยียบกันมันกระสัง
มันบาดบ่
บ่
แต่ว่าในกระชังบ่บาดเดะล่ะ
บ่บ่บาดเพราะมันลอยน้อยๆเด้ บ่ได้ให้มันลอย มันอยู่นะ
อุ้ย ตัวบักเอฟเลย
ไข่เด้นี่
โอ้ย ปลาดุก อย่าบอกนะปลาดุกเราออกเบิดน่ะ จักสิบืนไปไสแหน่แล้วเนาะ
บอกตัวอ้อมทำนี่ก็สิออกแล้ว
น้ำเต็มสาเลย ม่วนปลาเข็งใหญ่ม่วนนี่พากันอันนั้นจ่อเต็มอยู่
พูนที่หน้าเขายังเกษตรเอกมีคนไต่บ่
มีบ่มีข้อยไปแล้ว
โอเค
เออ บ่มีปลาจักตัวเลย
โอเค
แม่น
แต่มันมันตื่นน้ำมันซื่อๆ
มันตื่นน้ำช่วงนั้น
ปลาดุกหน้าตัวนี้อยู่ซ้ำนี้บ่หั่นนี่ เห็นทั้งปลาบักทั่วเลาะปลาบักทั่วมันจะบืนลงน้ำคือเก่า
อือ ปลาดุกนาอยู่เลาะทางหั้นแหละมันเอาบ่ได้ เอาสวิงช้อนเอา
นี่ซ้ำนี้หน้าระบาเปียสามสี่ตัว ไม่มีแนวเอามัน
โอ้ จักแม่นจ่อย
โอ้ปลาเค็งคือโผดเลย
ตัวผู้เลย ปลาเข็งแม่นี่คือมาโพดแท้ นี่เด้
โอ้เอาไว้กินเลย
เอาไว้ปิ้ง นี่ตัวหนึ่งอยู่ในคุนี่แหม โอ้ย เอาจับออกให้แหน่
อืมทำไปเสียง
ตาย ปลาเข็งปลาข่อ ถิ้มใส่ในปลาเข็งน้อย แมงดาแหม
มันก็อันเอือบได้คือเก่าล่ะมื้ออื่นถึงมันตายก็ได้
แม่น มันบ่นี่ดอก เกลือก็บ่มีเนาะ
มันไปเถียงนาของแท้
เออ ลูกปลาเข็งบ่ม่วนนี่แหม ใหญ่ใหญ่
เถียงนา
นี่ค่ะพี่น้องปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่รอบนี้ แมงดาก็มีเด้อนี่ ป๊าดปลาดุกแหม มันสิได้ห้าโลอยู่บ่มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ยามตอนเช้าค่ะพี่น้อง ปื๊ด ตาย โอ้ มากินกันวะนี่ ตายตัวนี้
คักแฮงค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้เนาะจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ากดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอำเภอเดชจ้า
กะปูแม่ก็หลายหลาย ปูแม่หลาย
คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละของแซ่บ